พี่กิตพลฮะภาพของตลาดหุ้นนะให้พี่มองภาพก่อนดูแบบนิ่งๆนะกึ่งกึ่งนิ่งๆวันนี้เคลื่อนไหวไม่เกินห้าจุดเลยพี่กิตพลนะครับข้างนอกดูดีจากบอนด์ยิลด์แต่ข้างในไม่รู้ว่าเจอเหตุการณ์อะไรบ้างให้พี่กิตพลช่วยสรุปหน่อยฮะเชิญนะ
ครับก็ต้องบอกว่ามีสองปัจจัยที่ทำให้บรรยากาศของการลงทุนในภูมิภาคนี้อาจจะดูทรงๆรวมทั้งในบ้านเราด้วยนะครับปัจจัยแรกก็คงจะเป็นผลมาจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเด็กของบ้านเรานะครับ
อืม คุณไล่ชิงเต๋อ
ก็ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ผิดคาดเท่าไหร่ก็คือว่า
อืม
พรรครัฐบาลหรือ ดี พี พี เนี่ยคุณไล่ชิงเต๋อนะครับก็ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่ว่า
อืม
ถ้าเราพูดกันเป็นภาษาแบบบ้านๆก็คือว่าพรรค ดี พี พี เนี่ยเราก็จะบอกกันว่าเอ๊ะเขาน่าจะโปรอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นพอโปรอเมริกาเนี่ยความขัดแย้งในฝั่งระหว่างไต้หวันกับจีนเองเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะลดระดับลงนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ความกังวลในภูมิภาคนี้มันน่าจะมีนะครับทีนี้ต้องบอกว่า ถ้ามันจะมีปัจจัยที่เป็นบวกกับบ้านเราก็คือว่าความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มันอยู่ระดับที่สูงนะครับก็ทำให้การย้ายฐานการผลิตออกจากไต้หวันก็ดีหรือจีนก็ดีเนี่ยหน้าที่จะมายัง Southeast Asia มากขึ้นนะซึ่งบ้านเราก็มีนะครับก็ถ้าติดตามข่าวก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมานักลงทุนไต้หวันก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาลงทุนเพิ่มในบ้านเราเยอะนะครับเพราะส่วนหนึ่งหลายคนเองสมมติมีฐานการผลิตในไต้หวันอยู่แล้วแต่ถ้าจะลงทุนเพิ่มเนี่ยก็จะเริ่มลังเลแล้วว่าถ้าลงไต้หวันต่อเนี่ยบางบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากเพิ่ม
อืม
ก็อยากเป็นลูกค้าเขาอะแต่ไม่ได้อยากอยู่ในไต้หวันย้ายฐานการผลิตมันอยู่ที่อื่นเพื่อกระจายความเสี่ยงเกิดกรณีมีความขัดแย้งกับจีนมากขึ้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้ก็น่าจะเป็นผลบวกกับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมบ้านเรานะครับ
ครับ อืม อืม อืม
ภาพที่สองที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของสอง sector แต่มันจะกระทบชิ่งไปหากันก็คือหลักๆเลยเป็นเรื่องของตัว ปัญหานะครับของการกระแสเงินสดหรือสภาพคล่องของด้าน ไอ ที ดี นะครับ
อืม
ซึ่งทางด้านของตัว ไอ ที ดี เองก็จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับเพื่อขอเลื่อนการชำระคืนเงินต้นไปอีกสองปีครับทีนี้ถามว่ามันกระทบในมุมไหนบ้างก็แน่นอนว่าอันที่หนึ่งเนี่ยการมีปัญหาสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเลื่อนได้หรือเลื่อนไม่ได้นะครับกระทบกลุ่มธนาคารค่อนข้างที่จะแน่เพราะว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เองก็มีการปล่อยเงินกู้ซึ่งไม่รู้ใครบ้างนะครับถ้าเราไปตามข่าวเนี่ยอาจจะมีข่าวลือแต่ว่าไม่มีข่าวอะไรที่เป็นทางการเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเลื่อนได้ไม่ได้ มีผลกระทบครับเพราะว่าปกติแล้วกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยเวลาตั้งสำรองเนี่ยจะตั้งสำรองตาม risk base นะครับทีนี้ risk base ก็แปลว่าเอ๊ะถ้าเขาเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยปล่อยไปสองปีที่แล้ววันนี้เขาเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยต่อให้เขาไม่ผิดนัดชำระก็อาจจะต้องมีการทยอยตั้งสำรองเพิ่มนะครับอาจจะตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ แล้วแต่ risk model ของแต่ละธนาคาร เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความท้าทายครับว่าประชุมกัน สิบเจ็ด เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันผ่านนะก็อาจจะตั้งสำรองเพิ่มมากเล็กน้อย แต่สมมุติถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยนะครับหรือไม่ได้เลื่อนหรือผู้ถือหุ้นกู้ไม่เลื่อนให้เนี่ยหัวข่าวนี้กลายเป็นว่าไอ้กลุ่มธนาคารอาจจะต้องอาจจะต้องตั้งสำรองเยอะหน่อยหรือเปล่า ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นความท้าทายที่เข้ามาครับ นอกจากกลุ่มธนาคารแล้วเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผมคิดว่ามันก็จะมีการกระทบชิ่งไปยังกลุ่ม วัสดุก่อสร้าง แล้วก็กลุ่มของรับเหมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เพราะปกติกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของงานที่มันพันกันไปพันกันมานะครับ บางงานเนี่ย
ครับ
คนนี้ชนะประมูลก็ sub งานต่อนะครับ subcontract งานต่อเนี่ยให้กับทางด้านของตัวผู้รับเหมาตัวอื่นนะขณะเดียวกันบางทีก็อาจจะไปเป็นแพ้งานนี้แต่ไปเป็น
อืม
subcontract ให้อีกคนนึงก็มีดังนั้นตรงนี้ครับก็ในกรณีที่ ไอ ที ดี ประสบปัญหาสภาพคล่องเนี่ยตอบยากเหมือนกันว่า หุ้น contractor ตัวอื่นเนี่ยตัวไหนจะโดนผลกระทบบ้างนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ถ้ามาดูหุ้น contractor ตัวใหญ่ๆในตลาดอย่างเช่น ซี เค Stec เนี่ยก็คงมีงานที่มัน sub ต่อมาจาก ไอ ที ดี นะครับแต่ผมคิดว่าด้วยความที่ทั้งคู่เองก็ใหญ่พอสมควรแล้วก็มีสภาพคล่องที่ถือว่าดีกว่ามีเงินลงทุนที่ดีกว่าเนี่ยต้องบอกว่าต่อให้มันจะเกิดปัญหาสมมติ
อืม
ไอ ที ดี เกิด short ขึ้นมาแล้วคืนจ่ายคืนบางอย่างไม่ได้หรือดึงเชงการจ่ายเงินเนี่ยคงไม่ได้กระทบ ซี เค Stec เท่าไหร่แต่ว่า
อืม
รับเหมาตัวกลางตัวเล็กที่มันใหญ่เล็กไปกว่านั้นเนี่ยครับสมมุติว่ามันเกิดปัญหา short ขึ้นมาจากทางด้านของตัว ไอ ที ดี เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของหลายๆคนไปเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้ครับในประเทศประเด็นของ ไอ ที ดี เนี่ยก็จะมีผลกระทบที่มีโอกาสที่จะเป็นวงกว้าง
อืม
สำหรับตลาดในภาพสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นดูให้ดีเลยนะวันที่ สิบเจ็ด นะครับแล้ววันนี้ล่ะวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีการแจ้งเรื่องของดอกเบี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็กำลังติดตามดูอยู่นะตกลงว่านิมเป็นอย่างไรนะครับจากทิสโก้แหละเราก็พยายามดูแต่ออกมานี่ตรงกันข้ามเลยอาจจะเป็นแบงก์กลางก็ได้นะฮะนิมก็ไม่ได้สูงนะฮะสำรองก็ถือว่าสำรองลดลงด้วยซ้ำนะฮะก็ไม่ได้ห่วงเรื่อง เอ็น พี แอล อ่ามันมันกำลังแปลความหรือว่าส่งส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าครับหรือไม่เกี่ยวกันเลย
คือต้องต้องแยกหลายมิติครับเพราะว่า ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีประเด็นว่าจริงๆแล้วกำไรกลุ่มธนาคารเราเนี่ยทำ new high เนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าผมคิดว่าอันนี้ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเอ่อมันเหมือน จี ดี พี บ้านเราอะครับคือสมมุติว่าถ้า จี ดี พี เราโตต่อให้โตกระจอก สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเนี่ยแล้วคนอื่นโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไง จี ดี พี เราก็โต new high ได้นะขอแค่ไม่ติดลบเนี่ยยังไงตัวเลขนี้มันก็ขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นการที่กำไรกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเพิ่มขึ้นมาทำ new high ตามเศรษฐกิจที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นอันผมคิดว่าไอ้ logic ที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วกำไรแบงก์จะ new high ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่เป็น logic ที่ผิดครับ
อืม
แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องมาดูจริงๆก็คือต้องมาดูว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยกำไรกลุ่มธนาคารพาณิชย์นั้นมันโตเร็วหรือโตดีกว่าเศรษฐกิจมากๆหรือเปล่านะครับถ้าไปดูก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันโตมาพอๆกับเศรษฐกิจถ้าเพียงมองภาพเทียบปีรายปีเนี่ยอาจจะโตสูงเยอะเพราะปีที่แล้วมัน มีหลายอย่างที่แย่ในเรื่องของการตั้งสำรองนะครับแต่ถ้าเราไปดูความสามารถในการทำกำไรต่อสินทรัพย์อย่างเช่นมองว่าแบงก์มี asset อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านล้านนะครับแล้วมีกำไรของกลุ่มแบงก์ปีนี้สัก สองแสนสองหมื่น ล้านนี่ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแปลว่าบนสินทรัพย์ที่มีทั้งหมดเนี่ยทำกำไรได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทียบกับธุรกิจหลายอย่างแล้วเนี่ยแบงก์กระจอกกว่าเยอะมากเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองในมิติของความสามารถในการทำกำไรเนี่ยแบงก์ไม่ได้ทำกำไรหรือค้ากำไรเกินควรเลยนะครับดังนั้นต้องบอกว่าถ้าจะให้ต้องบอกว่าดังนั้น argument ในเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะแบงก์กำไรผิดปกติผมคิดว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าถามว่าแบงก์เองช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่สามารถ support นโยบายหลายๆอย่างของภาครัฐหรือการปล่อยกู้ให้มันกว้างมากกว่านี้ได้เนี่ยก็ต้องไปดูว่าข้อจำกัดมันคืออะไรแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าสมมติสมมติว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลูกหนี้หลายคนเองอาจจะไปติดปัญหาตั้งแต่สมัยโควิดแล้วมันยังแก้ไม่จบแต่ทีนี้ธนาคารจะไปปล่อยเพิ่มหรือจะไปช่วยเนี่ยมันก็อาจจะไม่อาจจะเป็นจุดที่ก็ต่างคนต่างก็กลัวว่าถ้าช่วยเพิ่มเนี่ยมันจะกลายเป็นถัวแล้วยิ่งขาดทุนเพิ่มหรือเปล่านะครับจากที่มีปัญหาอยู่ดังนั้นผมคิดว่าประเด็นตรงนี้มันก็มีความซับซ้อนหลายๆอย่างนะครับแต่แต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยคงไม่ใช่แบงก์เนี่ยมีกำไรจนกระทั่งมันผิดปกติมากกว่าธุรกิจอื่นจนเกินไปนะครับ
ครับสองคำถามฮะนั่นก็คือว่ามองภาพว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะเดินหน้านโยบายแบบไหนอย่างไรนะครับจะลดดอกเบี้ยไหมหรือว่าแล้วแบงก์น่าสนใจไหมหรือยังไงเชิญฮะ
ผมผมคิด ผมคิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ลดดอกเบี้ยครับ
อืม
คือต้องบอกว่าอันนี้ก็เคยคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกันนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าโอเคเงินเฟ้อปกติมันลดแต่ถ้าไปดูเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยมันยังเพิ่มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกันแล้วเศรษฐกิจเราเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยน้อยกว่าอเมริกาซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจร้อนแรงมากดังนั้นเขาต้องขึ้นขึ้นในระดับที่มากที่จะดึงให้เศรษฐกิจที่มันวิ่งเร็วๆเนี่ยมันวิ่งช้าลงไปเลยแต่บ้านเราเนี่ยที่ขึ้นระดับตรงนี้ซึ่งประมาณครึ่งเดียวของของเฟดเองเนี่ยก็แปลเพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นครับนะวิ่งช้าๆดังนั้นการขึ้นก็คือแค่ขึ้นมาให้มันเหมาะสมแต่ว่าไม่ถึงกับต้องขึ้นไปและสร้างแรงฉุดต่อเศรษฐกิจให้มันชะลอลงนะครับ
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยจากหลายๆอย่างกนง.ไม่น่าจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายนะที่สำคัญก็คือถ้าเราย้อนกลับไปดูสมัยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับตอนนั้นดอกเบี้ยนโยบายอเมริกากับไทยห่างกันมากๆแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพของเงินอ่อนค่ารุนแรงนะครับแล้วก็เห็นภาพของ SET เนี่ยไม่ค่อยดีเลยในช่วงเวลานั้นดังนั้นผมคิดว่าจากบทเรียนที่เคยมีมาเนี่ยทางด้านของกนง.เองก็คงจะไม่รีบร้อนในการที่จะปรับลดดอกเบี้ยซึ่งจะทำให้ส่วนต่างนี้มันถ่างขึ้นมาอีกนะคงคงใช้ลักษณะการที่เรียกว่ารักษาระดับดอกเบี้ยตรงนี้นะครับแล้วเราก็ตั้งรอจนกระทั่งอเมริกาเองค่อยๆทยอยลดดอกเบี้ยลงแต่ว่าไม่น่าที่จะมีการรีบร้อนในการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงครับ
อืม ครับผมอ่ะนะฮะกลุ่มแบงก์ก็ยังลงทุนได้ไหมฮะหรือว่ายังรอดูอยู่
ต้องบอกว่าปีนี้จะเป็นแค่การเทรดแล้วครับ จะไม่เหมือนสองปีที่ผ่านมาซึ่งเกาะดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็ทำให้มีการเพิ่มน้ำหนักมาได้
โอเค
ปีนี้ครับ ต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นจะทำให้นิมของกลุ่มธนาคารเองเนี่ยเริ่มเริ่มผ่านจุดที่ดีที่สุดแล้วแล้วลงลงเร็วลงช้าเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นลักษณะแบบนี้กลุ่มธนาคารพาณิชย์ปีนี้ลงถูกรอบเราอาจจะได้
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ปันผลด้วยอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะไม่ใช่รอบของการลงทุนยาวๆ หรือว่าโฮไปเลยเนี่ยเหมือนกับช่วงสองปีที่ผ่านมาครับ
ครับผมอ่ะมาที่ตลาดหุ้นไทยฮะให้กรอบแนวรับแนวต้านและกลยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างครับพี่กิตพล
ครับก็แนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะครับ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับ เราก็มองว่าตลาดเองในช่วงสั้นก็ยังคงจะไม่ไปไหนไกลครับ แล้วก็ปกติเราจะเห็นนะครับว่าพอเข้าสู่ช่วงประกาศงบกลุ่มธนาคารแล้วเนี่ย กลุ่มธนาคารส่วนใหญ่มักจะแป๊กนะ มักจะไม่ค่อยไปนะครับ แต่ถ้าจะไปจริงๆก็มักจะเป็นหลังจากกลุ่มธนาคารประกาศงบมาแล้วประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ได้นะครับ ก็ผลประกอบการกลุ่มของ Tisco ที่ออกมาเนี่ยก็ต้องถือว่าแย่กว่าตลาดคาดเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นต้องบอกว่าประกอบกับความเสี่ยงเรื่อง ไอ ที ดี ผมคิดว่ามันก็จะทำให้ทุกคนไม่หลีดในการซื้อครับ แต่ว่าเน้นการรอเห็นหน้างบก่อนมากกว่าครับ
ครับผมอ่ะนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะครับ กรอบวันนี้นะไปดูหุ้นที่น่าสนใจครับพี่กิตพลครับ
โอเคครับ ก็ที่เราคิดว่าน่าสนใจมีหลายๆตัวนะครับ ก็มองว่าตัวที่น่าสนใจส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นตัวของทางด้านหุ้นปันผลนะครับ ก็เพราะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สกรีนนิดหนึ่ง
อ่ะแชร์ได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบสกรีนของผม เชิญฮะ
นะครับ ตัวแรกเรามองตัวของทางด้าน บี เอส อาร์ ซี หรือว่า เอส โอ เดิมครับ
อ๋อ
เราจะเห็นว่าเช้าวันนี้หุ้นโรงกลั่นบางตัวไม่ค่อยดีนะ อย่าง เอส พี อาร์ ซี เนี่ยไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า เอส พี อาร์ ซี กับบางจากเนี่ยช่วงนี้จะเอาโทษทีครับ ต้องขออนุญาตไปตัวนี้ เอส พี อาร์ ซี กับบางจากเนี่ยจะแป๊กๆนะ เพราะว่าอย่างบางจากมีการตั้งสำรองเอ่อตัวทางด้าน เงินลงทุนนะครับ เพราะว่าไปซื้อแหล่งผลิตปิโตรเลียมมาที่หนึ่งแล้วปรากฏว่า reserve อาจจะน้อยกว่าที่คาดนะครับ ส่วน เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเอ่อมันมีประเด็นของการที่ unplanned shutdown ครับ ในช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นกำไรมันก็เลยอาจจะถึงเวลาแล้วต่ำกว่าตลาดคาดได้นะครับ ดังนั้นก็ช่วงสั้นระวังบางจากกับ เอส พี อาร์ ซี นิดนึงครับ แต่ที่เราชอบ บี เอส อาร์ ซี เพราะว่าเอ่ออันที่หนึ่งเนี่ยเอ่อไม่ได้มีประเด็นเอ่ออะไรที่มันพิเศษเข้ามา ส่วนราคาหุ้นเนี่ยเทรด พี อี ต่ำกว่าตลาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูจากตัวเลขเงินปันผลที่คาดการณ์เนี่ยเราก็น่าจะคาดการณ์จากราคาปัจจุบันเนี่ยน่าจะได้เป็นยิวประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ดังนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจในกลุ่มหุ้นใหญ่นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับผมก็มองว่าตัวที่เราสนใจเนี่ยก็จะมีตัวทางด้านสขอนแก่นนะครับสขอนแก่นอาจจะดูไม่ค่อยมีวอลุ่มนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจเพราะว่าราคาเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยราคาโทษทีครับราคาเนื้อหมูเนี่ยมันลงมาค่อนข้างจะตลอดในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่ได้ผลผลดีที่เข้ามาสู่ gross margin ของการผลิตนี้ยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนไตรมาสสี่นะครับผลดีจากราคาเนื้อหมูที่ลงมาเนี่ยมันจะเห็นผลได้ค่อนข้างจะเต็มไตรมาสแล้วนะครับ
อืม
บวกกับการที่เวลาราคาเนื้อหมูเริ่มดีขึ้นบ้างเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อแรงกดดันของกลุ่มของธุรกิจฟาร์มหมูของของตัวสขอนแก่นเนี่ยให้มันมีความกังวลน้อยลงนะดังนั้นผมคิดว่าภาพของไตรมาสสี่เนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นการ turnaround ของกำไรของสขอนแก่นที่ลงมาในช่วงที่ผ่านมาครับน่าจะมาดีดให้เห็นตั้งแต่ไตรมาสสี่แล้วแล้วปีหน้าก็น่าจะฟื้นได้เต็มที่ทั้งปีครับดังนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเรามองว่าปีที่ผ่านมากำไรไม่ค่อยดีเนี่ยเอ่อแล้วถ้ากำไรกลับไปสู่ปกติเป็นช่วงก่อน pre covid ได้เนี่ยราคาปัจจุบันอาจจะ พี อี แปด เท่าเท่านั้นเองนะครับถ้าเราดูวันนี้จะ พี อี สิบสาม สิบห้า เท่าแต่ว่าถ้ากลับไปปกติได้จริงๆราคานี้ พี อี ต่ำสิบนะผมคิดว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจบนภาพของการ turn around ครับ
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะนะฮะขอแนวรับแนวต้านสักหน่อยไหมอ่ะสอขอนก่อน
ครับ ตัวไหนครับ
แนวรับแนวต้านฮะสอขอนก่อนเลยฮะ
โอเคครับก็สขอนแก่นนะครับ เราก็จะเห็นว่าเอ่อ ตัวของทางด้านแนวรับสำคัญอยู่ที่เอ่อจะอยู่ที่ สี่บาทสามสิบสี่ ครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยผมคิดว่าก็จะอยู่ในโซนแถวใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ยเอ่อแถวแนวต้านสำคัญนี้เลยครับก็คือประมาณ สี่บาทหกสิบสอง นะครับดังนั้นก็คร่าวๆ สี่บาทสามสิบ ถึง สี่บาทหกสิบ นะครับในโซนนี้ครับ
ครับผมอ่ะตัวเอสโซเดิมนะฮะ
ค่ะ
เอสโซเดิมนะครับ พี เอส อาร์ ซี เอ่อเราก็มองว่าแนวรับก็คืออยู่ในโซนราคาแถวๆปัจจุบันเลยนะครับ แปดบาทห้าสิบ ถึงบางวันอาจจะมีลงมาถึง แปดบาทสี่สิบ บ้าง แล้วก็แนวต้านเราก็คิดว่าอยู่ที่ประมาณแถว เก้าบาทสิบ แล้วก็ เก้าบาทแปดสิบ นะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะเชิญครับน้องแนนครับ
ค่ะขอหนึ่งตัวแล้วกันนะคะวันนี้ตัวอามานะลีสซิ่งค่ะ
อามานะนะครับ โอเคครับ อามานะ Leasing เองก็เอ่อจะเห็นภาพของ เอ่อราคาที่ค่อยๆฟื้นนะครับ ทีนี้ก็คือต้องบอกว่าตัวเลขกำไรมีโอกาสที่จะฟื้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่ตลาดไม่มั่นใจก็คือการตั้งสำรองเนี่ยมันเริ่มลดลงมาแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าที่จะต้องบอกว่าก้ำกึ่งเลย เพราะว่าในภาพของในภาพหนึ่งเนี่ยมันน่าที่จะเริ่มดีขึ้นแต่ภาพหนึ่งที่เราตอบไม่ได้ก็คือว่าราคารถยนต์มือสองมันลงมาเร็วมากถ้าใครติดตามดูนะครับดังนั้นต้องบอกว่าสมมติว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงของการผิดนัดชำระนี่กำไรก็น่าจะดีขึ้นแต่สมมติว่าถ้าเกิดถึงขั้นผิดนัดชำระแล้วจะต้องมาขายรถเนี่ยอันนี้จะกลายเป็นความเสี่ยงว่าเอ๊ะมันจะมันจะมีผลที่มันเอ่อที่มันไม่พึงประสงค์หรือเปล่านะครับก็ในภาพของการเก็งกำไรตัวอมนะตรงนี้เราก็มองเอ่อแนวรับอยู่ที่ สองบาทสิบหก นะครับแล้วก็แนวต้านสำคัญเนี่ยเอ่อจะอยู่ที่บริเวณเอ่อตัวของทางด้านเอ่อ สองบาทสี่สิบ ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะพี่กิตพลค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ